ปัญหาใหญ่ของวันนี้ผมว่าน่าจะเป็น ผมไม่ได้เอาชุดกันฝนมา ไม่ได้เอามาสักตัวหนึ่งเพราะว่าไม่คิดว่าฝนจะตก มั่นใจนะว่าไม่ตก แต่ว่าการมืดมาขนาดนี้แล้วก็มีคนบอกว่าแถวรังสิตฝนตกแถวนนทบุรีฝนตกแสดงว่ามัน มีเค้าว่าจะต้องตกมาที่นี่แน่ครับ เรียกว่าถ้าตกมาก็เรียกว่างามไส้ ไม่มี คำแก้ตัวเพราะไม่ได้เอามา ก็ภาวนาให้ฝนไม่ตกแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารูปออกมาจะเป็นไงฝนตกทำไง นึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ถ้ามันตกหนักแบบที่ที่อื่นเขาตกกันอยู่นะ แฟนบอลก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะไปให้ดูจุดถ่าย รูปแล้วก็จุดทางเข้าช่างภาพที่เวลาช่างภาพ มืออาชีพอย่างเรามาแล้วเขาทำไงบ้าง มาธรรมศาสตร์รังสิตก็ให้ดูทางเข้าช่างภาพจะเป็น เรียกว่าทางเข้ามาตรฐานเลย การแข่งขันอะไรก็แล้วแต่แข่งสนามนี้โดยส่วนใหญ่จะเข้าทางนี้นะครับทางนี้เลยนี่ นี่เห็นไหมครับจะมีป้ายทางเข้าแล้วเข้าทางนู้นแต่เห็นในใบ ไกด์มีเดียครับ ก็จะเป็นให้เข้าออกทางเดียวนะเขาจะให้เราเข้าออกทางเดียว แสดงว่าต่อให้เราไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมประตูฝั่งนู้นเราก็ต้องเดินออกมาทางนี้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเข้าออกได้ทางเดียว นี่ครับเจอน้องมิก creator ชื่อดังแห่ง Main Stand วันนี้มาได้ยังไงสุดจริงๆมอธรรมศาสตร์รังสิตนะครับวันนี้ก็เป็นฟีฟ่าเดย์นะไทยกับเลบานอนเตะทุ่มครึ่ง ก็เข้ามาก่อนแล้วแต่ว่าบรรยากาศเหมือนกับฝนก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันเหมือนจะตก ก็อย่างนี้ครับ รูปจะเป็นไงดูกันหลังคลิปแล้วกันนะส่วน เบื้องหลังนี่โอกาสถ่ายน้อยแล้วผมมาถ่ายตรงนี้ให้ดูแล้วกันแล้วก็จบคลิปจะมีรูปให้ดูก็อุปกรณ์ที่ใช้เหมือนเดิมผมจะใช้คู่นี้ครับก็จะเป็น Sony A9 Mark III กับเลนส์400 2.8 เป็นระยะที่ชอบส่วน body จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็น A1 แล้วก็ 70-200 2.8 นี่เป็นแบบเรียกอุปกรณ์มาตรฐานของผมเลย เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ